Representing Austria, please give it up for Isabella Kordas.
นักมวยหญิงจอมเก๋าจากยุโรปครับประเทศออสเตรียครับอิสเบลล่าคอร์ดาส วัยสามสิบสามปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร ตอนนั้นนี่ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทับทิมสยาม ศ.กาญจนา from Thailand.
นักชกสาวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ดินแดนแห่งคนกล้าครับทับทิมสยามส.กาญจนะ ถือว่าเป็นสาวแรกรุ่นเลยครับ วัย ยี่สิบ ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร
ร้อยหกสิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบหกครับห้าสิบห้ากิโลกรัมต่างกันตัวอายุนี่แหละครับสิบสามปีครับยี่สิบกับสามสิบสาม อ่ะเก๋ามากๆกับสดครับ
ไปทักทายก่อนเลยครับทับทิมสยาม คนละทีคนละป้าโบเกี่ยวมาครับยังทำอะไรไม่ได้ครับอิสเบลล่าครับวางแข้งซ้าย แหมพยายามเน้นหมัดนะครับทับทิมสยามครับถีบซ้าย ยังเข้าไม่ถึงตัวนะครับอิสเบลล่ามีศอกมาแล้วครับทับทิมสยามโอ้โหตอนนี้เร่งก่อนเลยครับทับทิมสยามครับ
โอ้ตีหน้ายักษ์ขู่คุณน้าเลยครับ <laughs> โอ้อิสเบลล่านี่หมัดดีนะครับ
หาช่องทางเจาะอยู่นะครับอิสเบลล่าครับเจอหมัดของทับทิมสยาม ดูเหมือนว่าจังหวะในการออกหมัดนี้จะดีกว่าครับโดนหมัดขวาเต็มๆหน้าเลยครับอิสเบลล่า หน้าตาแดงก่ำไปหมดเลยครับเจอหมัดขวาเข้าไปครับอีกแล้ว
โอ้ย
นี่ตีไม่ได้ครับกรรมการแยกออกมา
โอ้ยแข้งขวาดีครับทับทิมสยาม หมัดหนึ่งสองโอ้หน้าแดงแล้วครับอิซาเบลล่าครับโอ้ยโดนหมัดขวาหน้าหงายอีก
โอ้โหหมัดขวานี่ล่ามมาจากสุราษฎร์เลยนะครับตรงๆเลยครับไม่ต้องมีเส้นไม่ต้องมีเลี้ยวที่ไหนเลยครับ
โอ้ดูครับหน้าปูดเลยครับอิซาเบลล่า
ใต้ตาซ้ายครับเห็นได้ชัดครับมาเลยครับหมัดขวาครับ มาเป็นเส้นตรงเลยครับ
โอ้โหต่อยตรงๆเนี่ยแหละครับขวาตรงเนี่ยแหละครับแม่นๆครับทับทิมสยาม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ถ้าไปแลกหมัดด้วยนี่ลำบากนะครับอิซาเบลล่าคอร์ดาสครับ
โอ้ก็น่าจะมั่นใจในพลังหมัดของตัวเองเหมือนกันครับโอ้
โอ้โห
วงในโอ้ยดูครับ
ผ่านไปแค่ครึ่งยกแล้วครับปูดขนาดนี้แล้วครับอิซาเบลล่า
โอ้ยังอีกยาวไกลเลยนะครับเนี่ย โอ้อย่างเดียวของโอ้ยมาอีกแล้วหมัดทับทิมสยาม
โอ้ถ้ารักษาสเต็ปรักษาจังหวะไว้ได้นี่ทับทิมสยามนี่ต่อยไปเรื่อยๆนี่มีสิทธิ์หน้ายับนะครับ
อ้าว วงในนี่สิครับ ต้องระวังครับทับทิมสยาม
อาจจะต้องลงทุนเลยครับคอดัสครับ เข้าไปเกี่ยวแล้วก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
โยกโยกหมัดขวามาอีกครับ โอ้โห แหมวันนี้ออกหมัดแม่นครับทับทิมสยามเนี่ยครับโดนแล้วหน้าหงายเอาเอาเริ่มโดนของคอดัสเหมือนกันครับ
แต่ต่อยได้นี่ยิ่งเพิ่มความมั่นใจเลยครับทับทิมสยามแข้งซ้ายไปอีกแต่หมัดตอนนี้คอดัสก็เริ่มมาแล้วครับเริ่มมาทีเริ่มมาเยอะแล้ว
อ่ะบวกบวกกันบวกกันโอ้โหใส่กันยับครับ
โอ้โห แม่แต่แรกกันนี่หมัดต่อหมัดเห็นเลยครับว่าหมัดของทับทิมสยามนี่แม่นกว่านะครับ
โอ้ใต้ตาซ้ายคอดาสนี่เลยครับ ปัญหาใหญ่เลยครับ นี่ทับทิมสยามครับสาวสุราษฎร์นี่ครับสาวออสเตรียดูภาพช้าครับ หมัดขวาเนี่ยครับเต็มเต็มหน้าครับ
โอ้โหหมัดแล้วหมัดเล่าครับ ต่อยจนเนี่ยแหละครับผลงานที่เห็นก็ใต้ตาซ้ายเนี่ยบวมช้ำเลยนะครับ นี่คือในช่วงแรกๆนะครับที่โดนครับ โอ้โห
นี่ครับแม่นจริงๆครับวันนี้
ถือว่าเปิดฉากได้ดีเลยครับสาวจากสุราษฎร์ครับทับทิมสยาม
โอ้โหโหโห มันจะมีผลต่อวิสัยทัศน์การมองของอิซาเบลล่าคอร์ดานหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในยกที่สองนี่แหละครับ
ถ้าตะเกียงดับไปข้างนี้นี่ก็ลำบากแล้วแหละครับการกะระยะการจะหลบอาวุธเนี่ยมันทำให้มันยากลำบากขึ้นเลยครับ
ก็เน้นวงในแทนครับยกนี้
อ่ะเกาะไม่ได้ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมาครับ เข้ามาแข้งซ้ายครับดีครับ
ปวดขวาดีครับทับทิมสยามขออย่างเดียวแรงอย่าหมดแล้วครับทับทิมสยาม โอ้คอดาร์ดเดินบี้ติดแล้วครับ วงใน ยังไงอืมยังรัดได้อยู่ครับทับทิมสยาม
แต่ว่าตอนนี้การกะระยะเป้านี้ก็อาจจะทำได้ลำบากแล้วครับคอดาส ไต่กวาดไม่ล้มอีก
โอ้แข้งขวาสวยครับทับทิมสยามรัดไว้ก่อนครับวงใน อ่าก็ยังตีไม่ได้ครับอิซาเบลล่า
โอ้โหหลุดทั้งคู่ครับ
โอ้ อุ้ยโดนเหมือนกันเอาระวังครับทับทิมสยามจับเทได้ไหม เทลงไปจนได้ครับอิสเบลล่า
กุญแจสำคัญของอิสเบลล่านี่ก็คือต้องเดินเบียดติดนะครับถึงจะได้ลุ้นครับ
โอ้ต้องให้แพทย์ดูครับ อ้าวออกเป็นการเตือนทัพทิมสยามก็บอกอย่าถอยมากเกินครับ แหมคอดาสก็นึกว่าใจแพทย์ดูเดินเข้าไปที่มุมเลยครับ
เนี่ยวงในเหน็บได้ทีเดียวครับ ไปตั้งรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับทัพทิมสยามครับกรรมการเตือนอีกครั้งครับ อย่าเกี่ยว ไปขวาไปครับคอดาส แม่ขยับจะออกซ้ายหมัดหนึ่งสองมาแล้ววงในยังไงครับตีโอ้ดูเหมือนว่าเริ่มจะแรงมาแล้วครับอิสเบลล่าคอดาสครับ
โอ้ โอ้ตัวแข็งครับทัพทิมสยาม โอ้ยหายใจ เก็บอาการครับทัพทิมสยาม
แหมทำเป็นเล่นไปนะครับเริ่มจะแรงมาแล้วนะครับคอดาส สาวจากออสเตรียครับ
โอ้ ขยันจริงๆครับเอาโดนหมัดของคอดาสหน้าแงนเหมือนกัน เด้งตีตี โอ้ สถานการณ์มันจะเปลี่ยนเอาหรือเปล่าครับ โอ้ยยังมีหมัดบวกอยู่ครับอาบวกกัน
โอ้
บวกกันครับทัพทิมสยามต้องต่อยแบบนี้ครับ
แลกหมัดต่อมาทีต่อทีก็เห็นเลยนะครับว่าแม่นกว่านะครับทัพทิมสยาม
โอ้ไปอยู่วงในนี่เสียเปรียบครับ โอ้หมดสองยกครับ โอ้แค่ปูดนะครับยังไม่แตกครับใต้ตาซ้ายของอิซาเบลล่าคอร์ดาสจากออสเตรียครับ
อ่ะดูไฮไลท์ครับ นี่หลุดครับ เจอวงเจอพับนอกครับ
นี่ครับช่วงท้ายๆเริ่มจะปั๊มเข่าได้ครับอิซาเบลล่า เตะหลุด ก็หลุดเหมือนกันครับ นวลนัวโพพันนี่ครับโดนหมัดหน้าแหงนหน้าหงายแล้วทัพทิมสยาม
ต้องกอดเลยครับ
โอ้ย
ยังประมาทไม่ได้นะครับยังมีพิษสงอยู่ตลอดครับอิสเบลล่าคอร์ดาสครับ ลุยกันต่อครับยกสามครับโอ้โหจิ้มหมัดมาแล้วครับหมัดขวาขวาตลอดขวาผ่านตลอดครับ
โอ้ พลังต้นน้ำครับทัพทิมสยามครับ เกมก็ยังถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ
ถือว่าชิงทำก่อนเลยนะครับในช่วงต้นยกครับ
โอ้แตกแล้วครับคอดาส
โอ้ไอที่บวมๆตอนนี้ครับมันทะลักมาแล้วครับ
โอ้ยมีผลแน่ครับแบบนี้ครับ ทัพทีมสยามนี่อย่าหมดอย่างเดียวครับ เร่งเยอะๆนี่ ถ้าเอาเขาไม่ลงนี่หมดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้แพทย์ดูก่อนครับ
โอ้ย ตานี่แทบจะปิดสนิทเลยนะครับเปลือกตาก็บวมใต้ตาก็บวม
อ่าครับใจนักสู้สักอย่างครับ อ่ะทัพทีมสยามก็พยายามจะเน้นหมัดนั่นแหละครับ
แม่โกสากัดฟันแข็งใจสู้มาจนถึงยกที่สามนะครับอิสเบลล่าคอร์ดาสครับยังไงก็ต้องสู้ให้สุดต้องลุยให้สุดครับ วงในนี่แหมเริ่มจะมีศอกมาแล้วด้วย ขยับเดินเข้ามาครับตอนนี้เกมมันบีบให้เดินครับอิสเบลล่าหมัดขวาโดนครับ
ยังดักได้อยู่ครับทัพทีมสยาม โอ้พอเข้าในได้รีบชิงตีก่อนเลยครับคอดัส โอ้หมัดขวาอีก ตาเดียวแล้วเหรอครับอิซาเบลล่าคอดัส
แม่ก็จิ้มแม่นจริงๆนะครับทัพทีมสยาม เนี่ยเอาหมัดขวายันไว้เฉยๆนะครับแต่ว่าอิสเบลล่าคอร์ดาสนี่ก็ รัวต่อยครับ
โอ้โหสาวมาเป็นหนูถีบจักเลยครับอิซาเบลล่าคอดัสอเด้งตี โอ้ถ้ายืนต่อยนี้น่าจะเสียเปรียบครับต้องเข้าวงในครับคอดัส
โอ้โห จิ้มยับซ้ายครับ
อ่ะ รักษาระยะรักษาทรงครับทัพทีมสยาม โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะครับมีหอบเหมือนกันครับทัพทีมสยาม
เห็นหรือเปล่าครับคอดัสเห็นไหม แหมหลังๆนี้ต้องกอดนะครับ
โอ้ อะยังเหลืออีกห้าสิบกว่าวินาทีครับคอดัส จะมีทีเด็ดอะไรไหมครับ โอ้ยตั้งหมัดบวกอย่างเดียวครับทัพทีมสยาม
แหมออกลูกสไตล์ออกลูกฝีมือเลยครับ ตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหมต้องตั้งกำแพงขวางเลยครับ โอ้ยจิ้มซ้ายสวย อ่ะครับต่อยแบบมวยฝีมือแล้วครับทัพทีมสยาม
เห็นบาดแผลแล้วก็คงไม่อยากจะซ้ำให้มัน เวอะหวามากกว่านี้นะครับ แย็บซ้ายครับกันไว้ โอ้ก็ยังเดินออกแข้งซ้ายนะครับอิสเบลล่าครับยังไม่ยอมแพ้ครับ หมดยกสุดท้าย
โอ้โห ใส่กันแบบเต็มแม็กหมดทุกหยดจริงๆครับคู่นี้ครับ โอ้ถึงเลือดครับดูภาพช้าครับ ปักเข้าให้เนี่ยครับ มันปูดอยู่แล้วครับพอโดนช้ำย้ำๆไปเรื่อยๆก็แตกจนได้ครับ โอ้โหเต็มครับหมัดขวาครับ หน้าหงายเลยครับ สาวออสเตรีย ไอ้แผลแตกนี่ไม่เยอะครับแต่รอยปูดเนี่ยใหญ่พอสมควรครับและแม่นจริงๆครับหมัดวันนี้ทับทิมสยาม
นี่นะครับขวาผ่านตลอดครับ และเป็นขวาออกที่โดยไม่ต้องมีหมัดซ้ายนำเลยครับ
ครับเรามาดูกันว่าผู้ชนะของคู่นี้จะเป็นใคร Ladies and gentlemen, after three exciting rounds of Muay Thai action, and the winner is the
โอ้เสมอครับ
Summer.
โอ้โหเอาครับสนุกครับแหม เหลือเชื่อครับ